The King Studio กราบสวัสดีทุกคนที่รับชมทุกท่าน ถ้าคุณคิดว่าฮีโร่เกิดมาพร้อมพลัง ผมจะบอกคุณว่าไอรอนแมนไม่ใช่แบบนั้น เขาเกิดจากความผิดพลาด ความกลัว และความตั้งใจจะรอดชีวิต เรื่องราวของ Tony Stark เริ่มจากชายผู้เก่งและรวยล้นฟ้า คนที่ชีวิตไม่เคยขาดอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาถูกจับในสงคราม ถูกบังคับให้เห็นความโหดร้ายของโลกจากระยะไกล ในถ้ำเล็กๆที่แทบไม่มีอะไรเหลือ เขาไม่ได้รอความช่วยเหลือ เขาใช้สิ่งที่มี สร้างชุดเกราะตัวแรกจากเศษเหล็กและความฉลาดเฉพาะตัว นั่นคือมาร์คหนึ่ง แต่ประเด็นสำคัญ เกราะไม่ได้ทำให้เขาเป็นฮีโร่ตั้งแต่แรก มันทำให้เขารู้ว่าเขาสามารถเปลี่ยนโลกได้ด้วย ความรู้ของตัวเอง ก่อนถูกจับโทนี่คือนักอุตสาหกรรมอาวุธ เขาสร้างกำไรโดยไม่คิดผลกระทบ แต่การที่เขาเกือบตายทำให้เขาเห็นภาพอื่นของชีวิต ผลิตภัณฑ์ของเขาสามารถทำร้ายคนได้จริง เขาเลือกเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เลิกขายอาวุธ และหันมาทำสิ่งที่ปกป้องผู้คนแทน นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของตัวละคร การยอมรับความรับผิดชอบ การเป็นฮีโร่ไม่ใช่แค่ชุดเกราะ หมายถึงการเผชิญความขัดแย้งทั้งภายนอกและภายใน โทนี่ต้องเจอศัตรูที่ใช้ความร้ายแรง การวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม และอีโก้ของตัวเอง สิ่งที่ทุกคนชอบในตัวไอรอนแมนคือความจริงจังในการพัฒนาตัวเอง เขาไม่หยุดเรียนรู้ ปรับปรุงเกราะ ล้มบ้างลุกบ้างแต่ไม่เคยยอมแพ้ เรื่องของไอรอนแมนสอนเราได้หลายอย่าง พลังที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้หมายถึงกำลัง แต่คือการกล้ารับผิดชอบ ต่อผลของการกระทำของตัวเอง โทนี่สอนให้รู้ว่า การเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มได้แม้จากสถานการณ์เลวร้ายที่สุด บางครั้งสิ่งที่เราก่อขึ้น จากแรงบันดาลใจจะกลายเป็นสิ่งที่ช่วยคนอื่นได้มากกว่า ที่คิด ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์ กดติดตามและบอกผมในคอมเมนต์ว่า คุณชอบฉากไหนของไอรอนแมนมากที่สุด